สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คราวที่แล้วเราคุยเรื่องพลาสเตอร์กันใช่ไหมคะ วันนี้ได้มาแพ็กเกจเต็มๆแล้วนะคะ อันนี้คือ นี่คือหน้าตาของเขา นี่นะคะ แล้วก็ยี่ห้อนี้ Estradot 75 ไมโครกรัม เราก็จะตัดเลยนะคะ เวลาเราจะใช้นะคะ ก็ตัดอันนี้ออก แล้วก็ดูข้างในนะว่าเป็นยังไง นี่คือแผ่นเต็มๆนะคะ แผ่นเต็มๆ ดิฉันก็จะตัด โอเค 4 ส่วน ตัดเป็น 4 ส่วนนะคะ นี่ 4 ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็พอได้อย่างนี้แล้ว ตัดอีก 1 ส่วน ด้านขวาง ตัดอย่างนี้เลย ตัดพร้อมกันเลยนะคะ เจ็บคอเนี้ย นิดหน่อย ทีนี้ก็จะได้ 4 ชิ้นแล้วเนาะ ได้ 4 ชิ้นแล้ว ตามปกติถ้าเป็นฝรั่งเนาะ ฝรั่งเขาใช้ เขาตัวใหญ่นะคะ เขาก็ใช้ทั้งแผ่นนี่แหละ ไม่ได้ตัด แปะใต้สะดือ อย่างที่เราโชว์ให้ดูนะคะ วันนี้ก็มาคุยเรื่องแผ่นพลาสเตอร์นี่แหละ เนี่ย แผ่นพลาสเตอร์ติดฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนผู้หญิง เรา นี่คือ 4 ส่วน ใช้ สมมุติว่าใช้วันนี้นะคะ อีก 2 วันเว้นค่ะ ใช้วันนี้ 1 แผ่น เว้น 2 วัน แล้วก็ใช้อันนี้อีก อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 2 แผ่นเล็กนะคะ ทำไมถึงทำอย่างนี้เหรอคะ ก็เพราะว่าดิฉันเป็นคนตัวเล็กนะคะ ดิฉันเป็นคนตัวเล็ก ถ้าจะให้ใช้แบบแผ่นเต็มเลยอ่ะ ไม่ได้อีกนะ แผ่นเต็มเลยไม่ได้อีกนะคะ ก็เลยต้องมีการวิจัย <laughs> ดิฉันได้วิจัยออกมาแล้วว่า ตัดเป็น 4 ส่วน ดิฉันจะไม่แพ้ ถ้าใส่ไปเต็มส่วน แพ้ผื่นเต็มขึ้นเลยค่ะ แต่อันเนี้ยคือซองหนึ่งเราใช้ได้เกือบ 1 เดือนเนาะ ก็คือ 2 อาทิตย์ แม้เกือบ 1 เดือน ซองเนี้ย พอเราแบ่งออกมาเป็น 4 ส่วน ก็ใช้ได้ประมาณ 2 อาทิตย์ โทษทีนะคะ 1 เดือนว่างั้น ใช้ได้ประมาณ 2 อาทิตย์ ตัวนี้ ดิฉันน้ำหนัก 41 นะคะ น้ำหนัก 41 42 หวังว่าจะน้ำหนักขึ้นนะ นี่ โอเค ส่วนวิธีแปะเราแปะไปแล้วเนาะ เราแปะดูแล้ว แปะกันแล้ว ไม่มีใครฝากข้อความไว้ว่าจะถามเรื่องอะไรอะคะ ถ้ามีก็เขียนข้อความมาเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไล่ตอบให้ ไม่มีคนก็คุยได้คนเดียว เดี๋ยวเพื่อนๆก็เข้ามาดูทีหลังใช่ไหมคะ นั่นแหละหน้าตาของพลาสเตอร์ ฮอร์โมนพลาสเตอร์ ซึ่งมันจะมีผลข้างเคียงน้อยที่สุดในการจะก่อเกิดมะเร็ง ดีกว่ายาเม็ด ดีกว่ากินเป็นเม็ดๆ อันนี้ดีกว่านะคะ พลาสเตอร์ดีกว่าเยอะ ใช้ชีวิตปกติค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาตอบว่าใช้ชีวิตยังไง หลังจากเราไม่มีมดลูกแล้วนะ ถ้าชอบหรือว่าคิดว่าคลิปนี้วิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาแบบความรู้ล้วนๆ ไม่ได้เที่ยวเล่น ไม่ได้พูดเล่น พูดพร่ำเพรื่อ โอ๊ย เอาไปเอามาก็จะเป็นฟิล์มตลกแล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ถึงจะไม่ได้เยอะ แต่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อยากให้ทำอะไรบอกนะคะ จะถามเกี่ยวกับพวกเนี้ย พวกพลาสเตอร์ พวกยาต่างๆ แล้วก็การตรวจนะคะ ตรวจยังไงถึงจะไม่ต้องรอนาน ในการตรวจหาโรคหรือว่าเนื้องอก เนื้องอกที่ดิฉันเป็นมันเป็น เขาเรียก endometriosis เดี๋ยวจะหาภาษาไทยมาให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ